โกโก้ในสวนยางนะครับ ช่วงนี้เป็น หน้ากำลังจะเข้าหน้าฝนของทางภาคใต้นะครับ ช่วงนี้ก็มีความชื้นค่อนข้างจะสูง จะสังเกตเห็น บริเวณดินนะครับ ค่อนข้างจะชื้นเลย เปียก จะมี ไส้เดือนเต็ม เรามาดูโกโก้ช่วงนี้กันนะครับว่าเป็นอย่างไร นี่ครับ ต้นนี้ค่อนข้างจะสวย แตกกิ่งค่อนข้างจะสวยครับ ด้านบนก็มีนะครับ สังเกตว่าด้านบน พื้นมันค่อนข้างจะเอียงลงมานะครับ เอียงมา เราไปดูฝั่งนู้นก่อน นี่แตกกิ่งสูงหน้ามากเลยนะ น่าจะสักประมาณ เดี๋ยวนะ ร้อยเกือบ 180นะครับ สูง อุ้ย เกือบ180เซน ตรงจุดที่ตรงแตกกิ่งนะ ต้นนี้ก็ ออกดอกแล้วนะครับ ต้นนู้นก็ ใหญ่เหมือนกัน แต่แตกกิ่งเป็นกิ่ง2ชั้นขึ้นแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยว นี่ครับ ชั้นแรก ชั้นที่2ต้นนี้ เคยออกดอกแล้วนะ แต่ ยังตอนนี้ไม่เห็นมีดอกเลยน่าจะร่วงไปแล้ว ต้นด้านบนนะครับ ผมปลูกระยะห่างประมาณ 4-5 เมตรนะครับ ต่อต้น นี่ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ที่ไม่ปลูกชิดเกินไปในสวนยางเพราะ เวลาโตผมคิดว่าถ้ามันโตขึ้น มันจะทึบเกินไป มันอาจจะ มีปัญหาเรื่อง แสงลงมาถึงตรง บริเวณลำต้นอะไรพวกนี้อาจจะไม่ถึงนะครับ อันนี้คิดไปเองนะ สังเกตว่าต้นที่อยู่ด้านบน กับ ต้นที่อยู่ด้านล่างนะครับ ต้นที่อยู่ด้านล่างก็คือเป็นที่มีความชื้นสูงกว่า จะโตไวกว่าด้านบนนะ และต้นสวยกว่า นี่เห็นไหมตรงนี้เป็นที่เอียง มันอาจจะเป็นที่ลำต้นด้วยหรือว่าสภาพอาหาร หรือ แสงหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับแต่เท่าที่สังเกตดู ต้นที่อยู่ด้านล่าง จะโตไวกว่านะ นู่นนะครับตรงโน้นก็เหมือนกัน ดูไปเรื่อยๆครับ ต้นนี้ก็แตกกิ่งขึ้นมาแล้ว ตรงหน้าดินก็ ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ เห็นไหม นี่ครับ หน้าดินมีความชื้นสูง เดี๋ยวนะ นี่ฮะ สภาพค่อนข้างจะต่างจาก ต้นที่อยู่ด้านล่างนะครับ ต้นล่างด้านล่างจะสวยกว่าเล็กน้อย ปลูกพร้อมกันหมดเลยนะครับ ต้นนี้สูงเลย ช่วงก่อนหน้านี้ผมใส่ปุ๋ยไปแล้ว ครั้งหนึ่งเป็นปุ๋ยสูตร15 15 15นะครับ ใส่ต้นหนึ่งก็ประมาณสัก3กำมือ โรยรอบโคนต้นก็ ห่างจากโคนต้นประมาณ1ศอก ก็ใบเริ่มเขียวขึ้นมาแล้วผมใส่ได้ ยังไม่ถึงเดือนเลยครับ ใส่ปุ๋ยไปก็มีใส่ ปุ๋ยคอกก็คือขี้ไก่ผสมแกลบก็คือเป็นขี้ไก่ เนื้อครับไก่ขาวที่เขาเลี้ยง ก็ทิ้งไว้ข้ามปีก่อนนะครับ อย่าเอา ปุ๋ย ขี้ไก่ที่สดที่ เพิ่งแห้งเอามาใส่ทันที มันจะมีปัญหาเรื่องเชื้อราได้ ตอนนี้ก็เคย ฉีกครั้งหนึ่งแล้ว สภาพดีขึ้นมา ยังไม่ออกดอกครับต้นนี้ ตอนนี้ เคยมีปัญหาเรื่อง ไม่แน่ใจเป็นอะไรนะฮะเนี่ย มันเหมือนไม่สวยเท่าไหร่ตรงนี้ แต่ตอนนี้มันกลับมาแล้วกลับมาดีขึ้น เนี่ยฮะกำลังจะแตกอีกชั้นหนึ่ง ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ สวยดีครับ นี่มาดูครับ น่าจะโดนหนอนนะ นี่ครับเป็นหนอนเข้ามาทำลายแล้ว หนอนเข้าไปแล้ว นี่คือปัญหาของหน้าฝนด้วยช่วงนี้ เป็นพวกหนอนผีเสื้อครับเข้าไป นี่ครับโดนแล้วนี่เต็มเต็มเลย เดี๋ยวต้องหายา หรือเป็นพวก เดี๋ยวเป็นหาเป็นอะไรมาเขี่ยออกหรือเป็นยาฆ่าแมลงนะครับมา จัดการ เพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้ เรียบร้อยครับหักแน่นอนตายแน่นอน นี่ต้นนี้ยังไม่ออกดอกครับ สภาพไม่สวยเท่าไหร่ต้นนี้ ดูโทรมๆไป แต่ก็เริ่มใส่ปุ๋ยแล้วคิดว่าน่าจะเริ่ม อีกไม่นานน่าจะออก ยอดใหม่นะครับ นี่ก็นี่ติดแล้วครับ ติดผลแล้ว นี่ ไม่ได้เข้ามาดู เริ่มติดผลแล้วในสวนยาง ผลเล็กมาก มองไม่เห็น ไม่โฟกัสเลย เดี๋ยวนะครับ ได้ละ นี่ครับติดแล้ว ไม่รู้จะรอดผ่านหน้าฝนหรือเปล่าก็หน้าฝนกำลังจะเข้ามาถ้าผ่านไปได้ก็อีกประมาณนับจากนี่ไปอีกประมาณ4เดือน5เดือนนะครับผลก็จะเริ่มสุก ก็อันนี้ก็เป็นวันที่ เดือนเป็นเดือนพฤศจิกา ก็1 2 3 4 5ประมาณเดือนมีนาเมษานะครับ ก็น่าจะสุก ก็ถ้ารอดไปได้นะครับ แต่ไม่รอดก็เน่า ตอนนี้ต้นเล็กครับ ก็เริ่มแตกกิ่งใหม่แล้วเหมือนกัน ก็น่าจะขึ้นเป็นฉัตรอื่นขึ้นมา ฉัตรสูงขึ้นมายังไม่ออกดอกครับ ต้นนี้เตี้ยหน่อย ใบเหลือง เหลืองอ่อยเลย ต้นนี้ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เลยครับ ทั้งที่ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีอะไรเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจว่าอาจจะโดนเรื่องโดนแย่งอาหารทั้ง จากต้นยางพาราหรือจาก พวกตระกูลขิงข่าพวกนี้ครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจหรืออาจจะเป็นที่ ต้นพันธุ์ตั้งแต่แรกปลูกหรือเปล่าอาจจะอ่อนแอก่อนหน้านี้ เพราะต้นเล็กมาก ตอนปลูกต้นนี้ต้นเล็กมากเลยเห็นไหมครับ ฉัดขึ้นมาก็ไม่สวยนะ นี่ อย่างที่บอกนะครับทุกๆคลิปเกี่ยวกับโกโก้ที่ปลูกในสวนยาง มักจะเจอปัญหาก็คือโดนแย่งโดน ยางพาราแย่งอาหาร ซึ่ง แก้ปัญหาก็คือนั่นแหละเบื้องต้นก็ใช้จอบนะครับสับรอบโคนต้น ช่วยได้แป๊บหนึ่งแป๊บเดียวเดี๋ยวก็รากฝอยก็กลับมาเหมือนเดิม แต่ถ้าต้นโกโก้เริ่มใหญ่ขึ้นก็น่าจะ สู้ได้กับเรื่อง การแย่งอาหารก็น่าจะดีขึ้นนะครับก็คือถ้าต้นเล็กอาจจะเสียเปรียบเรื่อง รากยางพารานิดหน่อย แต่ถ้าต้นใหญ่ขึ้นมาก็น่าจะ ดีขึ้นนะครับ ต้นนี้ก็มีดอกแล้วนะครับเนี่ย เคยถ่ายหลายๆคลิปแล้วล่ะต้นนี้ มีดอกแต่ยังไม่ติดนะ ก็แปลกใจ ต้นก็ใหญ่อยู่นะครับ อีกอย่างการปลูกใน สวนยางก็คือเรื่อง ของแสงแดด จะเห็นว่าต้นนี้เห็นไหม มันเอียงไปหาแดดนะครับ เพราะฝั่งนู้นมีแดดค่อนข้างจะจัด แต่ฝั่งนี้ทึบ แสงนิดนึง มันจะเอียงลำต้นไป เห็นว่าทรงพุ่ม จะไปหาแสงแดดทางทิศตะวันตกหมดเลย ที่ฝั่งนู้นคือทางทิศตะวันออกนะครับ ก็รับแสงฝั่งนู้นเต็มที่เลย แต่ยังไม่ติดผล แปลก นี่ตอนนี้ ไม่สวยเท่าไหร่ต้นนี้ เป็นเหมือนลักษณะเหมือนฝากเนื้อไป มีแผลเกิดขึ้น นี่ก็โดน วัชพืชเถาวัลย์ เล่นงาน เรามาดูโคนต้นนะครับ เห็นไหม นี่คือราก อะไร เดี๋ยวนะ อันนี้คือรากโกโก้ นี่คือรากยาง เต็มเลย นี่คือมูลไส้เดือนนะครับ เต็มเลย ใส่ปุ๋ยไปแล้ว ดินค่อนข้างจะดีนะครับ ใส่ตั้งเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี อินทรีย์เคมี ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ปุ๋ยเคมี ใส่ ปีละประมาณ ครั้งสองครั้งนะครับ นี่ต้นนี้ เคยโดนกิ่งยางเนี่ยครับ กิ่งเท่านี้ กิ่งนี้ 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 ต้องเป็นกิ่งยาวโลนไซ ตอนนี้ฟื้นขึ้นมาแล้ว เนี่ย มีร่องรอยการโดนเห็นไหม นี่ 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 กิ่งฉีกเลย กิ่งนี้ก็โดนนะครับ ตอนนี้เอาไม้ค้ำไว้ เดี๋ยวนะ นี่ ดีขึ้น สภาพค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับ ตอนแรกกิ่งห้อยมันแบบนี้เลย ดีขึ้น เดี๋ยวค้ำกลับไว้ก่อน นี่ฮะพุ่มสวยนะครับผมชอบมากเลยต้นนี้ การรับแสงก็หันหน้ามาฝั่งนี้หมดเลยนะ เพราะฝั่งนี้เป็นค่อนข้างจะมีแดด เห็นไหม เนี่ยครับ เหมือนหันหน้าไปฝั่งนู้น มันจะหันไปฝั่งที่มีแดด ต้นนี้ก็ ทั่วๆไปครับ ยังไม่สวย ต้นนี้ก็ รออีกนิดครับ กำลังฟื้น อันนี้ก็เหมือนกัน ต้นเล็ก ผ่าน ต้นต่อไป นี่ ดูผ่านๆต้นนี้ เมื่อก่อนตอนปลูกต้นเล็กมากเลยต้นนี้กับต้นนี้ แต่เนื่องด้วยมันอยู่ในที่ลุ่ม ค่อนข้างจะชุ่มชื้นมีน้ำ เลี้ยงตลอดปี ก็ได้เปรียบนะครับ นี่ โอ้ นั่นคือต้นที่ให้ดูตอนแรกเลยนะครับ ตอนคลิป เห็น ว่า ต้นมันจะใหญ่มาก ต้นมันจะสวยกว่า แต่เสียดายสูงไปนิดนึงครับตอนปลูก ก็ไม่ได้เรียนรู้ว่าต้องตัดแต่งกิ่งตอนไหนมันก็เลยสูงขึ้นไป ครั้งแรกของการปลูก เดี๋ยวครั้งต่อไปถ้าเกิดมีการขยายแปลงขึ้นก็น่าจะ ตัดแต่งใหม่ครับ ทิ้งท้ายด้วย ต้นกาแฟในสวนยางนะครับ อยู่ใกล้ต้นนี้เลย นี่ฮะ ต้นเล็ก ติดลูกแล้วนะ นี่ ใกล้จะสุกแล้ว ก็เหมือนกับโกโก้เลยครับโดน รากยางเต็มเลย เนี่ยรากยางพาราทั้งนั้นเลย ซากรากยาง เพราะผมสับ ด้วยจอบ แล้วก็ใส่ปุ๋ย ฟื้นมาแล้วตอนแรกก็ใบเหลืองแบบนี้ครับตอนนี้เริ่มใบสีเขียวไปแล้ว โอเค เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้